นี้สองหนุ่ม
สองหนุ่มมาสองคนครับ
เออ
ครับ
เราเก็บงานเดินแบบปะครับเนี่ยเราสองคน
เออนิดนึงครับนิดนึง
เรียกว่าเรียกว่าเปิดทางให้ ATLAS เออ
อ่าถูกต้องครับผมค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มครับผม
ครับผม
วันนี้เราสองวันติดเลย
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะวันนี้เรามาด้วยลุคยังไงบ้างครับ
วันแรกก็เป็น
วันนี้มาเป็น feel sport sport หน่อยครับผมเพราะผมมาของไนกี้ครับทั้งตัวเลย
เออ present หน่อย
โอ้โหมาแบรนด์ Acme de la Vie นะครับผม
อ่าเป็นการอัปเดตเทรนด์กันหน่อย
ใช่เรียกว่าสวยมากๆครับ
ใช่ครับ
แล้วสไตล์นี้คือเป็นสไตล์ที่ปกติเราแบบชอบอยู่แล้วด้วยไหมแบบ ดูแบบอ่ะเข้ากันทั้งคู่เลย
โอ้ยผมมา look นักกีฬาอยู่แล้วไงเ
เออ
เออ เราเป็นนักบาสอยู่แล้วเนาะเออเป็นนักบาสอยู่แล้ว
ออเป็นนักบาสอยู่แล้ว
เขาเขานักกีฬาแล้วแต่นักกีฬาว่ายน้ำ
เออ
นักกีฬาว่ายน้ำ
ครับผม
เออ
แต่ถ้าจะให้ใส่ชุดว่ายน้ำมาเดินก็จะเขินๆหน่อย
เอออ่
อ่า
เออ
าส่วนผมเนี่ยก็จะเป็นลุค street street หน่อยเนาะก็จริงๆอ่ะชีวิตประจำวันผมมาใส่แบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราต้องเต้นเนาะออกกำลังกายอะไรเงี้ยเราก็ชอบใส่อะไรสบายๆเท่ๆครับ
อ่า อืม ใช่ต้องเต้น
อืมแล้ววันนี้ก็แบบเนาะเราได้มาเดินแล้วเจอแฟนๆด้วย
ครับผม
เออ
ก็ก็ดีดีใจครับดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหาพวกเรานะครับผมแล้วก็เอออยากจะฝากเพลงล่าสุดของพวกเราเพลงเพลงอู้นะครับผมก็ฝากไปเต้นกันเยอะๆนะครับตอนนี้ก็กำลังมีคนเริ่มเต้นแล้วครับ
เออ เออไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
นี่ใช่ไม่ต้องรอไม่ต้องรอใครเปิดแล้วเออเราเสิร์ฟให้เรียบร้อย
อ่า เราเสิร์ฟให้เองโอ้แล้วเพลงใหม่เพลงนี้มันยังไงแบบดูลุคโตขึ้นน้องแพทนี่คือเป็นน้องไม่ได้แล้วนะตอนนี้
ครับ
ใช่
เป็นพี่แพทแล้วนะ
ต้องเป็นพี่แทนแล้ว
ไม่ครับผมก็เรียกว่าเป็นลุคใหม่ของ ATLAS เนาะโตขึ้นเราก็อยากจะฉีกแนวเพลงของ ATLAS เนี่ยให้มันไม่เหมือนเดิมเนาะไม่อยากให้แฟนคลับหรือเอทุกคนเบื่อก็เรียกว่าเลยได้ออกมาเป็นเพลงอู้นี่แหละครับผม
อ่า ใช่
อืมไหนลองเสิร์ฟแบบท่าแบบเซ็กซี่เซ็กซี่สักนิดนึงสิ
อะไรถ้าแบบ
เออยังไงสิ
ใส่เอวนิด
เออ
เออ
นึงใส่เอวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่เอออยากเห็นเต็มๆต้องไปดูใน
เออ
ถ
วี
เอูาล่ะ
ก
เอาล่ะ
แต่ก็แต่ว่าแบบอ่ะเราด้วยความที่แบบเพลงนี้เนาะเราเซ็กซี่เพิ่มเพิ่มความเซ็กซี่มากขึ้นเงี้ย
ครับผม
เราถ้ามีเพลงถัดไปเราจะทำยังไงดีล่ะเราจะ เราเรา
ถ้ามีเพลงถัดไปเหรอครับ
เออแล้วเพลงถัดไปเราทำยังไงแล้วล่ะทีเนี้ย
อืม อันร้านมันแบบ
เรามาทุกแนวแล้วนะ
มันคาดไม่ถึงในทุกใช่มันคาดไม่ถึง
เออเรามาทุกแบบแล้วอะ
ตั้งแต่เพลงนี้ก็คือคาดไม่ถึงแล้วเพลงต่อไปก็คือผมบอกเลยว่าคาดไม่ถึงเหมือนกัน
เอางี้อยากได้สไตล์อะไรเนี่ยต้องบอกพวกเรา
อ่าใช่
คอมเมนต์มาครับผมพวกเราก็จะลองแบบเออไปศึกษาเพิ่มดูครับ
ใช่ครับ
เอองั้นอันนี้อัปเดตนิดหน่อยโอลิมปัส
โทนี่ป๊อปครับผม
อ่าใกล้ละของเรา
เฮ้ย ออลิมป๊อปเนี่ยเรียกว่าเขาประกาศแล้วว่าใครอ่ะเล่นกีฬาอะไรบ้าง
ประกาศแล้ว
อ่าของไหนของไหนเล่นอะไร
อ่ะ ผมเป็นนักกีฬาบาสครับผมใช่แล้วอยู่ทีม
เออ
Beautiful นะครับคนเนี้ย
ของแท้อะยังพอได้
เออ
แต่ของพี่อะพอเลย
ทำไมอ่ะ
ของพี่ได้ได้แข่งเอ่อฟุตซอล
เฮ้ย
เออ
ใช่ซึ่งก็ครับผมผมว่าผมเป็นตำนานแน่ๆพูดเลย
เฮ้ยตำนานเขาเรียกมาโชว์โหดนะพี่จูมาโชว์โหด
เหรอเขาจะโหดไหมล่ะ
เออผมเห็นพี่จูเนี่ยซ้อมหนักมากๆครับผมพี่จูเนี่ยเก่งโคตร
ไม่ถึงซ้อมฟุตซอล
เออลองดูต่อ
อ๋อโอเค
เป็นไงเราได้เห็นได้เห็นเออ
ก็ก็รอดูครับใช่ครับผมก็สำหรับคนที่มีบัตรแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวมาสนุกกับพวกเรานะครับแล้วก็
เออ ใช่ครับ
ฝากเชียร์ฝากตลกไปกับพวกเราด้วยนะครับผม
แล้วเราเราได้เห็นหรือยังว่าแบบคู่แข่งของเรามีคนไหนที่แบบน่ากลัวหรือแบบเป็นตัวเต็งบ้างไหมได้ดูบ้างหรือยัง
คือคือผมเนี่ยก็เป็นนักกีฬาที่ไม่เก่งเล่นไม่ค่อยเป็นเลยเนี่ยทุก
อืม
โอ้
คนใน T-Pop คือเก่งโคตรเรียกว่าทุกคนเนี่ยผมแอบเห็นทุกคนเนี่ยแอบไปซุ่มซ้อมกันผมนี่เริ่มกลัวแล้วเริ่มหวั่นหวั่นแล้ว
เออ
เรียกว่า อ่อนให้แพทคนนี้ด้วยนะครับผม
อุ้ย
เออแล้วพี่จูล่ะครับยังไงฟุตซอลเรา
ครับผมเป็นสายคอนเทนต์ครับ
เออ
เออ
แน่นอนว่าวันนั้นผมจะได้คอนเทนต์กลับบ้านไปแน่นอน
อ่า
เออ
เอาว่าวิ่งไม่ล้มอะไรอย่างงี้เนาะ
เอาเอาเอาว่าวิ่งไม่ล้มแต่บอลน่ะไม่ตาม
อ่าวิ่งไม่ล้มรองเท้าไม่หลุดเรา
เอางั้นดีกว่า
happy แล้วเนาะ
ใช่ครับ happy แล้ว
<laughs> โอเค
ได้ได้ลงสนามกับเขาก็ happy แล้วครับ
เออแล้วคืออ่ะถ้างั้นก็อันเนี้ยก็ใกล้แล้วเนาะ
ครับผม
ก็ฝากเอาแฟนๆเลยก็ได้ครับว่าแบบฝากงาน
ครับก็ขอฝากแฟนๆทุกคนนะครับสำหรับโอลิมป๊อปนะครับผมก็เป็นกิจกรรมร่วมสนุกของพวกเราชาว T-Pop ทุกคนเลยนะผมก็อยากให้ทุกคนได้มาเจอกันนะครับ แล้วก็สาสามารถมาแบบมาจอยมาฮามาเชียร์พวกเรากันได้นะครับผมสำหรับคนที่มีบัตรนะครับผมก็มาเจอกันได้นะครับ
ครับผมเจอกันเยอะๆนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ